เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนนะครับผม หรือว่าท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม LOS นะครับ หรือว่าเกม Line of Sight นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ฮิตอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับผม วันนี้ครับ Squenzer หรือผมนะครับ จะมาสอนวิธีปรับกราฟิก หรือว่าวิธีเล่นแบบขั้นพื้นฐานนะครับผม ก็มารับชมกันได้เลยครับผม เอาละครับ ก็เข้ามาในเกม LOS กันแล้วนะครับผม อย่างแรกครับในการสอนครับ ผมจะสอนในการปรับกราฟิกภาพกันนะครับ แต่อย่างแรกครับ ผมจะเกริ่นกันนะครับว่าในการเล่นเกม เอฟ พี เอส หรือว่าเกมยิงเนี่ยครับ เราควรจะปรับภาพกากๆกราฟิกต่ำๆอะไรประมาณนี้นะครับ ให้กราฟิกของเราเนี่ยต่ำที่สุดเลย เพื่อในความลื่นไหลของตัวเกมนะครับ แล้วเวลาเราเล่นเนี่ยจะได้ไม่กระตุกไม่อะไรด้วยครับ แต่ว่าอย่างเช่นท่านผู้ชมนะครับ อาจจะมีคอมที่ดีอยู่แล้ว แบบว่าสเปคสเปคดีเลย ก็อาจจะแบบปรับภาพสูงๆก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ส่วนตัวผมคอมผมเนี่ยก็แบบกลางๆมาก ไม่ต่ำไม่ต่ำแล้วก็ไม่สูงเลยขนาดนั้น สเปคก็ประมาณโอเคโอเค ประมาณเนี้ยครับ ผมก็เลยจะมาสอนปรับกราฟิกสำหรับคนสเปคกลางๆนะครับผม แต่ว่าในกราฟิกครั้งเนี้ยผมจะปรับต่ำสุดเลย ก็มาดูนะครับผม อัตราส่วนหน้าจอ สี่ต่อสาม ครับ ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด ครับผม คุณภาพกราฟิกก็ปรับต่ำสุดครับ ส่วนเสียงก็ปรับปรับตามผมเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวพวกหน้าเดี๋ยวผมค่อยสอนอีกทีนะครับ ว่าระดับเสียงพวกนี้มันคืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปไปเข้าสู่เข้าสู่ตัวเกมกันเลยนะครับผม เอาละครับ ต่อไปทริคต่อไปนะครับ จะเป็นการแต่งปืนนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยผมจะเล่นปืน เอ เค สี่เจ็ด นะครับผม แต่ว่าผมไม่แต่งเพิ่มเติมอะไรมาก แต่ผมจะแนะนำท่านผู้ชมเลยครับผม ควรจะแต่งปืน เอ้ย แต่งตรงนี้ครับผม เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ แต่งตรง utility bottom นะครับ คือมันจะเป็นด้ามด้ามจับนะครับ ทำให้ปืนเราไม่ถีบจนเกินไปนะครับ ก็หวังว่า เอ่อ ผู้ชมเนี่ยคงจะชอบตามผม อ่า ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยใช้ปุ๊บแล้วแรงถีบปืนของ เอ เค สี่เจ็ด เนี่ยเบาลงมากเลยครับผม ก็เดี๋ยวไปดูทริคต่อไปกันเลยครับ เอาละครับ ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม นี่ก็เป็น เอ เค ที่เราแต่งมานะครับผม ก็คือของผมนี่เองนะครับ ทีนี้ครับ ก็เกมนี้ก็จะเหมือนเกม เอฟ พี เอส ทั่วไปครับผม การยิงการอะไรเหมือนกันเลยครับผม ก็ปืนหนึ่งปืนหลัก กดสองปืนรอง กดสามมีด กดสี่ระเบิดนะครับ ทีนี้ครับ เวลากด คิว คิว อย่างเงี้ยก็สับปืนอย่างนี้เดินก็ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เหมือนทั่วไปครับ กระโดด space bar ครับ control นี่นั่งครับ ส่วน shift เนี่ยครับปกติเกม พี บี หรือว่าเกมอะไรพวกเนี้ยจะเป็นเกมย่องใช่ไหมครับ แต่ว่า shift อันนี้คือเป็นการวิ่งนะครับ ส่วนถ้าใครจะย่องครับ กด C ครับ อย่างนี้ครับผม ครับ ก็คลิกซ้ายเหมือนเดิมครับ คลิกขวาก็ซูมประมาณนี้ เราสามารถแต่งได้ตามใจชอบนะครับ ส่วนแรงถีบของ เอ เค นะครับ ถ้ามีที่จับในในคลิปเนี่ยครับ ก็จะแรงถีบก็จะประมาณนี้ครับ ดูนะครับ
Reloading.
ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ผมเวลายิงไกลๆก็เหมือน พี บี ครับ ยิงทีละเม็ดครับ
Cover me, I'm reloading.
คือผมบอกเลยว่าไอ้กล้องที่ผมใส่มาเนี่ยไอ้กล้องเนี้ยครับผมไม่ค่อยได้ผมแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ ก็หวังว่าจะเป็น trick เล็กๆน้อยๆให้ผู้ชมได้นะครับก็มา trick ในการใช้ skill นะครับ skill จะมีอยู่สองแบบครับ กด V กับกด F ครับ กด V นะครับก็จะเป็น skill แบบนี้ครับ หรือว่า skill ที่กด V นะครับจะใช้ scroll เมาส์เลื่อนเลื่อนข้างบนครับเลื่อนไปข้างบนนะครับเนี่ยเลื่อนไปข้างหน้าประมาณนี้นะครับ ก็คือ skill นี้จะเป็นแบบว่าพอกดปุ๊บเนี่ยเลือดผมจะลดครับ แต่ว่าผมจะเป็นอมตะสองสามวิเท่าที่ผมผมอ่านมาครับ ต่อไปนะครับเป็นการกด F ครับ ก็คือการกด F จะเป็น skill ที่จะปล่อยพลังคือทำลายล้างสูงมาก คือแบบ damage แรงมากๆเลยครับผม ก็มาดูนะครับว่าเป็นยังไง อย่างนี้ครับ ก็คือโคตรโคตรแรงเลยครับ แต่ว่าในในเกมนี้ครับ เวลาการใช้ skill นะครับ จะเลือดเลือดจะลดเยอะมาก ถือว่ามากเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปเป็นดูการยิงนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ ในการเล่นในการเล่น เอ เค ครับผม ผมแนะนำปืนนี้นะว่าเป็นเป็นถือว่าเป็นปืนที่ main main หลักของเกมนี้เลยเลยโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเลยครับ
Cover me, I'm reloading. Reloading. Cover me, I'm re.
เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการยิงเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เมื่อท่านผู้ชมดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์เพจ Squenzer Channel ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ